สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เล็กจะพาทุกคนมาทำเมนูผัดซีอิ๊วหมูนุ่มนะคะ หน้าตาผัดซีอิ๊วหมูนุ่มของแม่เล็กก็จะประมาณนี้ค่ะ มีใครชอบทานเมนูนี้บ้างคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะ วันนี้แม่เล็กใช้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็จะใช้เป็นเนื้อหมูสไลด์นะ เดี๋ยวเราจะมาหมักหมูกันไว้ค่ะ วิธีหมักหมูก็จะมีผงปรุงรสค่ะ แป้งข้าวโพด แล้วก็น้ำมันพืช ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราจะคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เป็นไข่ไก่ลงไปประมาณหนึ่งฟองนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็หมักไว้ข้ามคืนไปเลยก็ได้นะคะ หมูจะยิ่งนุ่มมากขึ้นนะ เสร็จแล้วแม่เล็กจะมาสับกระเทียมไว้ค่ะ ที่เราจะสับกระเทียมเราก็บุบกระเทียมสักหน่อยนะคะ เวลาสับเขาจะได้สับง่ายๆนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเตรียมในส่วนของผักคะน้าค่ะ วันนี้ใช้ผักคะน้าต้นเล็กนะคะ รู้สึกว่าใบเขาไม่ค่อยใหญ่ดีค่ะ แม่เล็กชอบกินต้นเล็กนะ ใครจะใช้ต้นใหญ่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก่อนที่เราจะนำไปผัดนะ เราจะต้องมาแยกเส้นออกแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่แยกเส้นออกเรานำไปผัดเครื่องก็จะไม่ค่อยเข้ากันดีนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นก้อนๆนะคะ แยกเสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ แล้วก็จะใส่ซอสฝาเขียว แล้วก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปสักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ วันนี้แม่เล็กไม่มีถุงมือนะคะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ มือล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็จะเคลือบน้ำมันที่ขอบกระทะนะคะ เวลาผัดเขาจะได้ไม่ติดกันนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เป็นกระเทียมลงไปค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมได้ที่ค่ะ เสร็จแล้วแม่เล็กก็จะใส่เป็นหมูที่เราหมักไว้นะ วันนี้หมักหมูแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าแม่เล็กจะรีบทำให้เสร็จค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะตัดคลิปไม่ทันตอนเย็นนะคะ วันนี้ไปธุระหลายที่ค่ะ ก็เลยทำกับข้าวช้ามากค่ะ แก๊สก็หมดนะคะ กว่าจะกลับถึงบ้านก็เกือบจะเที่ยงแล้วค่ะ พอหมูสุกได้ที่เราก็จะใส่เป็นไข่ลงไปค่ะ ก็คนไข่ไปสักพักหนึ่งนะคะ แม่เล็กจะผัดไข่กับหมูให้เข้าๆกันดีนะคะ เสร็จแล้วแม่เล็กก็จะใส่เป็นเส้นที่เราหมักไว้เมื่อกี้นะ ก็ใส่เส้นลงไปได้เลยค่ะ จะใส่แค่ประมาณนี้ก็พอค่ะ แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วค่ะ ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วแม่เล็กก็จะมาปรุงในส่วนของรสชาตินะคะ ในส่วนของรสชาติเราก็จะใส่เป็นผงนัวลงไปค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ เราก็จะใส่เป็นน้ำตาลค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ซอสหอยลงไปสักหน่อย แล้วก็จะใส่ซอสฝาเขียวลงไปอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่เป็นผักคะน้าลงไปค่ะ ใครจะใส่เป็นพริกไทยลงไปด้วยก็ได้นะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ผัดไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ กะว่าผักคะน้าเขาสลดก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ ชิมรสชาติดูว่ารสชาติโอเคถูกใจเราหรือยัง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูผัดซีอิ๊วหมูนุ่มของแม่เล็กค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ